สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีบน eBay มีกำไรกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปของ oatonline นะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ ขอขายของนิดนึงนะครับผม ช่วงนี้เรามีโปรนะครับ เรียนควบนะฮะ eBay Amazon ไม่ว่าจะเป็นแบบจับมือทำหรือว่าเรียนแบบดูคลิปวิดีโอนะครับ มีโปรโมชั่นแถมเครื่องมือให้เลย 30 เดือนสุดคุ้มนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโปร eBay ปกติค่าเรียน 3,500 ไม่มีแถมเครื่องมือนะครับ วันนี้เรามีโปรพิเศษครับลดเหลือควบเลยนะฮะ 2,250 บาทนะครับ เรียนบวกเครื่องมือให้ 1 เดือนนะฮะ สนใจติดต่อได้เลยนะฮะ ที่ 0661599399 มุมซ้ายล่างหรือสแกน QR Code มาคุยกันก่อนได้ และเข้ากลุ่มรับข่าวสารฟรีก่อนก็ได้ครับ อ่ะ พูดรัวไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ผมเจอขาย 60 เหรียญบน eBay นะครับ ขายวันที่ 8 กุมภาวันนี้วันที่ 10 กุมภาเองนะครับ จากเครื่องมือขายดีของ oatonline ครับ บอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ชิ้นนี้ขายได้ 60 เหรียญ เป็นอะไร เป็นไม้อย่างหนึ่งนะฮะ นี่มีพันพันด้วย นะฮะ นี่มีความหนานะครับ หน่วยเป็นนิ้วนะฮะ 60 เหรียญนี่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ อ่ะตีไปอีกไม่ถึงบาทก็1,800อ่ะก็ตีไป1,800นะครับ เป็นของใช้แล้วของมือสอง ผู้ขายอยู่เชียงใหม่บอกเลยว่า ผมจะบอกว่าที่เชียงใหม่นะ หาในราคาผมว่าไม่น่าจะถึงไม่ถึง1,000นะ น่าจะไม่กี่ร้อยหักค่าส่งอะไรไป กำไรแน่นอนนะ เป็นของพื้นบ้านนะครับของพื้นบ้านก็ขายราคาดีมากเลยนะครับ เนี่ย1,800เลยนะ รวมค่าส่งนะครับ อ่ะ ลองไป <coughs> โอ้ขอโทษด้วย <coughs> ลองไปหาดูนะฮะ ขอเฉลยได้ที่โค้ด D10022021E1 นะครับ ขยันหา ผมพูดอยู่เสมอทุกคลิปนะครับ ขยันวิเคราะห์สินค้า ขยันวิเคราะห์ keyword อย่างน้อยลงวันละชิ้นนะครับ และคุณจะรวยได้บน eBay นะครับ เนี่ยดูเลยเพื่อนคนนี้เนี่ย เรียนตอนแรกเรียนเดือนตุลาไม่ทำอะไรเลยนะฮะ มาจริงจังธันวาแล้วก็ในส่งผมปลายมกรา2 เดือนเท่านั้นนะครับทำงาน 6 วันอีกวันหนึ่งหาของจริงๆก็ทำ7 วันนั่นแหละแต่ 6 วันลงสินค้า 2 เดือนครับ ยอดขาย100,000ครับกำไรประมาณ 26,000 27,000 28,000ในยุคโควิด ขยันแค่ 2 เดือนนะคิดดูโตขนาดนี้ และถ้าเกิดขยันลงต่อไปครับ รายได้ต่อเดือนจะโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมบอกว่าทุกคนทำได้ลองตั้งใจทำกันดูนะครับ อ่ะoatonline เราสอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพนะครับ ติดอะไรถามได้ตลอดการันตีคืนเงินสูงสุด100%นะ ช่วงนี้มีลงคอร์สบางคอร์สนะครับ แถมคอร์ส Shopee ให้ด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆนะฮะเพื่อนๆ แค่เพื่อนๆ เจอเราใน YouTube ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราบน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เราด้วยนะครับ